ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในวันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของ เด็กหญิงกุมาริกา กุมาริกาที่ชอบกินไข่ไก่นะ แล้วก็เรียกว่า เป็นคู่เวร จองล้างจองเวรกันมาตั้งห้าร้อยชาติโยมนะ จนสุดท้ายเนี่ย ก็มาเกิดเป็น แม่เนื้อกับเสือเหลือง โยมก็คงจะได้ฟังนะ นางหนึ่งมาเกิดเป็นแม่เนื้อออกลูกมาเสือเหลืองก็ มากินลูกของมันแล้วก็กินแม่ของมันด้วยโยม ความอาฆาตพยาบาท ของ เสืออ่าของแม่เนื้อก็ได้มาเกิดเป็นนางยักษิณีนะ ส่วนเสือเหลืองก็ไปเกิดเป็นกุลธิดาโยม ซึ่งญาติโยมก็ฟังมา ในวันก่อนเนี่ยว่าเหตุเกิดขึ้นของนางยักษิณีเนี่ยก็เกิดมา ในลักษณะอย่างนี้นะ ทีนี้ข้อความ เรื่องของนางยักษิณีเนี่ย ที่เกิดขึ้นน่ะ ก็อยู่ในท่านก็กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกอีกเล่มหนึ่งนะอยู่ในเล่มที่สี่สิบโยม เล่มที่สี่สิบ ที่ที่โยมฟังพระคาถา ที่ว่าที่อาตมาได้พูดให้โยมฟังในวันก่อนนะ แต่เดี๋ยวโยมฟังเรื่องของนางยักษิณีเลยโยมว่า เด็กหญิงกุมาริกาที่ไปกิน ไข่ไก่แล้วก็ นางไก่ก็ปรารถนาเนี่ย ขอให้ มาเกิดได้กินลูกของมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยจน พลัดผูผลัดกันฆ่าผลัดกันถูกฆ่ามาหลายภพหลายชาติห้าร้อยชาติจนนางหนึ่งได้มาเกิดเป็นนางยักษิณีนะ นางหนึ่งอ่าคนหนึ่งก็มาเกิดเป็นกุลธิดาโยม อาตมาจะอ่านข้อความตรงนี้ให้ญาติโยมได้ฟังเลยนะ ตรงที่ว่าเสือเหลืองโยม ทีนี้ อ่า ในเวลาแม่เนื้อนั้นคลอดลูกแล้ว แม่เสือเหลืองก็ได้มากินลูกทั้งหลายเสียถึงสามครั้ง เมื่อเวลาจะตายแม่เนื้อทำความปรารถนาว่าพวกลูกของเราแม่เสือเหลืองตัวนี้ กินเสียถึงสามครั้งแล้วเดี๋ยวนี้มันจะกินตัวเราด้วย เดี๋ยวนี้เราจุติจากอัตภาพนี้แล้วพึงได้กินมันกับลูกของมันเถิดอืมโยมเนื้อตั้งความปรารถนาให้ไปกิน ลูกของเสือบ้างนะ ดังนี้แล้วได้ตายไปเกิดเป็นนางยักษิณี ฝ่ายแม่เสือเหลืองจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้เกิดเป็นกุลธิดา ในเมืองสาวัตถี นางถึงความเจริญวัยแล้วได้ไปสู่ตระกูลสามี ในบ้านริมประตูเมือง ในการต่อมานางได้คลอดบุตรคนหนึ่งนางยักษิณีจำแลงตัวเป็นหญิงสหายที่รัก ของเขามาแล้วถามว่า หญิงสหายของฉันอยู่ที่ไหนพวกชาวบ้านได้บอกว่าเขาคลอดบุตรอยู่ภายในห้อง นางยักษิณีฟังคำนั้นแล้วแสร้งพูดว่าหญิงสหายของฉันคลอดบุตรเป็นชายหรือหญิงหนอฉันจักดูเด็กนั้น อันนี้แปลงตัวมาไม่มีใครจำได้นะโยมเพราะว่านางยักษิณีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นโอปปาติกะนะ เป็นผู้ที่มีฤทธิ์โยมเป็นอาจจะเป็นเทวดาชั้นต่ำ เป็นเทวดาชั้นต่ำ ก็เลยคิดว่าอยากจะมากินทารกด้วยความอาฆาตพยาบาทนะ อ่า ฉันจักดูเด็กนั้นดังนี้แล้วเข้าไปทำเป็นแลดูอยู่จับทารกนั้นกินแล้วก็ไป โยมเคี้ยวกินงุบงับในนั้นเนี่ย ท่านบอกว่าเวลายักษ์กินเนื้อคนนะ เนื้อคนนั้นจะเหมือนกับหัวมันโยม โดยธรรมชาติอานุภาพของยักษ์เนี่ย ก็เหมือนกับพวกเรากินหัวมันธรรมดานี่แหละนะ ใน ถึงในหนที่สอง คือนางกุลธิดาตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกกันนะโยมก็ได้กินเสียอย่างนั้นเหมือนกัน ในหนที่สามนางกุลธิดามีครรภ์แก่เรียกสามีมาแล้วบอกว่านาย นางยักษิณีตนหนึ่งกินบุตรของฉันเสียในที่นี้สองคนแล้วไป เดี๋ยวนี้ฉันจักไปสู่เรือนแห่งตระกูลของฉันคลอดบุตร จะกลับไปคลอดบุตรที่บ้านแม่นะโยมนะดังนี้แล้วไปสู่เรือนแห่งตระกูล คลอดบุตรที่นั่น ในการนั้นนางยักษิณีนั้นถึงคราวส่งน้ำ ด้วยว่านางยักษิณีทั้งหลายต้องตักน้ำจากสระอโนดาตทูลบนศีรษะมาเพื่อท้าวเวสสวรรณตามวาระ ต่อล่วงสี่เดือนบ้างห้าเดือนบ้าง ห้าเดือนบ้างจึงพ้นจากเวรอู้ต้องทำงานรับใช้พระราชาคือท้าวเวสสวรรณเนี่ย เป็นท้าวจตุมหาราชิกานะเป็นท้าวมหาราชทั้งสี่องค์หนึ่ง ที่ดูแลปกครองเทวดาพวกยักษ์ นางก็ต้องไปอุปถากตักน้ำให้ท้าวเวสสุวรรณ ตลอดสี่เดือนนะโยม ทีนี้นางยักษิณีเหล่านั้น ขอไปนางยักษิณีเหล่าอื่นมีกายบอบช้ำ ถึงความสิ้นชีวิตไปบ้างก็มีโอ้โหโยมตักน้ำคงจะหนักนะ เรียกว่าตักน้ำจนทำงานหนักจนร่างกายบอบช้ำตายไป ส่วนนางยักษิณีนั้นพอพ้นจากเวรส่งน้ำแล้วเท่านั้นก็รีบไปสู่เรือนนั้น ถามว่าหญิงสหายของฉันอยู่ที่ไหนพวกชาวบ้านบอกว่าท่านจักพบเขาที่ไหน นางยักษิณี ตนหนึ่งกินทารก ของเขาที่คลอดในที่นี้เพราะฉะนั้นเขาจึงไปสู่เรือนแห่งตระกูล เออ พวกชาวบ้านก็ไม่รู้นะ ว่าผู้หญิงที่มาถามเนี่ยคือนางยักษิณีแปลงร่างมานะ นางยักษิณีนั้นคิดว่าเขาไปที่ไหนๆก็ตามเถิดจักไม่พ้นเราได้ โยมแรงอาฆาตโยมนี่แหละนะไปก่อเวรสร้างกรรมผูกอาฆาตพยาบาทเอาไว้เนี่ย ดังนี้แล้วอันกำลังแห่งเวรให้อุตสาหะแล้ววิ่งบ่ายหน้าไปสู่เมือง ฝ่ายนางกุลธิดาในวันเป็นที่รับชื่อ ให้ทารกนั้นอาบน้ำตั้งชื่อแล้วกล่าวกับสามีว่านาย เดี๋ยวนี้เราพากันไปสู่เรือนของเราเถิดจะกลับบ้านเดิมนะคลอดคลอดบุตรเสร็จแล้วนะ อุ้มบุตรไปกับสามี ตามทางอันตัดไปในท่ามกลางวิหารโอ้แสดงว่าทางนี้ผ่านไปกลางวัดเลยโยมมอบบุตรให้สามีแล้ว ลงอาบน้ำในสระโบกขรณีข้างวิหารแล้วขึ้นมารับเอาบุตร กำลังอุ้มลูกอยู่นะ เมื่อสามีกำลังอาบน้ำอยู่ ยืน ให้บุตรดื่มนม แลเห็นนางยักษิณีกำลังมาอยู่จำได้แล้วร้องด้วยเสียงอันดังว่านายมาเร็วๆนายมาเร็วๆเถิดนี้นางยักษิณีตนนั้นนางคงจะจำได้นะเคยมากินลูกของนางถึงสองครั้งแล้ว ดังนี้แล้วไม่อาจยืนรออยู่จนสามีนั้น ขึ้นมาได้วิ่ง กลับบ่ายหน้าไปสู่ภายในวิหารแล้ว วิ่งเข้าไปในวัดโยม เวรไม่ระงับด้วยเวรแต่ระงับได้ด้วยไม่ผูกเวร ในสมัยนั้นพระศาสดาทรงแสดงธรรมอยู่ในท่ามกลางบริษัท นางกุลธิดานั้นให้บุตรนอนลงเคียงหลังพระบาทแห่งพระตถาคตเจ้าแล้วกราบทูลว่า บุตรคนนี้ข้าพระองค์ถวายแด่พระองค์แล้วขอพระองค์ประทานชีวิตแก่บุตรข้าพระองค์ด้วยเถิดเออ ถวายแด่พระพุทธเจ้าเลยนะ เรียกว่ายักษิณีไม่สามารถที่จะมาเอาไปได้โยมเพราะว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าแล้วนะ สุมณเทพผู้สิงอยู่ที่ซุ้มประตูไม่ยอมให้นางยักษิณีเข้าไปข้างในเออเป็นเทวดาอารักษ์สัมมาทิฏฐิป้องกันยักษ์ผู้ดุร้าย ไม่ให้เข้ามาในวิหารในวัดนะโยมนะ พระศาสดารับสั่งเรียกพระอานนท์มา แล้วตรัสว่าอานนท์เธอจงไปเรียกนางยักษิณีนั้นมา แสดงว่าพระองค์ทรงรู้นะว่านางเข้ามาไม่ได้เพราะว่า เทวบุตรเนี่ยสุมนเทพเนี่ยไม่ให้เข้ามาโยมสุมนเทพเขาเป็นใหญ่เนี่ยใหญ่กว่านางยักษิณีนะ พระเถระเรียกนางยักษิณีนั้นมาแล้วนางกุลธิดากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางยักษิณีนี้มา พระศาสดาตรัสว่า นางยักษิณีจงมาเถิดเจ้าอย่าได้ร้องไห้ไปเลย ดังนี้แล้วได้ตรัสกับนางยักษิณีผู้มายืนอยู่แล้วว่าเหตุไรเจ้าจึงทำอย่างนั้น คือทำไมจึงมากินลูกของเขาเนี่ย ก็ถ้าพวกเจ้า ไม่มาสู่เฉพาะหน้าพระพุทธเจ้าผู้เช่นเราเวรของพวกเจ้า จักเป็นกรรมตั้งอยู่ชั่วกับ โยมเนี่ย ถ้าไม่ได้พระพุทธเจ้ามาช่วยนะ จะจองล้างจองผลาญจองเวรกันไปตลอดกัปหนึ่งนั่นแหละโยม เหมือนหมีกับต้นสะเคราะห์เหมือนกากับนกเขาเหมือนงูเห่ากับพังพรโยมเนี่ย สามกลุ่มนี้จะต้องจองล้างจองเวรจองผลาญกันไปตลอดชั่วกัปนะเป็นการผูกเวรเอาไว้นะโยม อ่าท่านบอกไว้ตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยเหมือนเวรของงูกับพังพรของหมีกับไม้สะเคราะห์และของกากับนกเขาเนี่ยจองเวรกันไปตลอดกัปนะ นางยักษิณีกับ กุลธิดานี้ก็เหมือนกันแหละถ้าไม่ได้มาพบพระพุทธเจ้าในวันนี้นะโยมจะต้องจองเวรกันไปอีกตลอดกัปโอ้โหโยมมีแต่บาปมีแต่กรรมนะ ฉะไหนพวกเจ้าจึงทำเวรและเวรตอบแก่กันเพราะเวรย่อมระงับ ด้วยความไม่มีเวรหาระงับได้ด้วยเวรไม่เนี่ยอันนี้โยมฟังแล้วเอาไปปฏิบัติได้นะโยมนะ คือว่าใครเขาโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเราเราก็ไม่ต้องไปผูกเวรหรอกนะเราเป็นคนที่ เอาความดีชนะความชั่ว เอาความไม่โกรธชนะความไม่โกรธไม่ต้องไปผูกเวรเวรก็หยุด ถ้าเราต่างฝ่ายต่างผูกเวรกันไปกันมาไม่จบนะโยมนะเรียกว่าสร้าง สายพันธุ์ สร้างสายพันธุ์แห่งความทุกข์สร้างสายพันธุ์แห่งศัตรู ไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาติโยมเนี่ย ต้องอาศัยธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำพร่ำสอนเพื่อป้องกันไม่ให้เราได้รับ ทุกโทษในการทำบาปทำกรรม ดังนี้แล้วได้ตรัสพระคาถาว่านะหิเวเรนะเวรานิ สัมมันตีทะกุทาจะนังอเวเรนะจะสัมมันติเอสะธัมโม สนันตโน ในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลยแต่ ก็แต่ย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวรธรรมนี้เป็นของเก่า อืม อันนี้โยมก็ฟังแล้วก็คงจะพอเข้าใจนะโยมนะ พระศาสดาได้ตรัสกับหญิงนั้นว่าเจ้าจงให้บุตรของเจ้าแก่นางยักษิณีเถิดเออโยมเรียกว่า ให้ นางยักษิณีอุ้มลูกนะเพราะว่านางเชื่อแล้วล่ะนางเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วอขออภัยโยมอาตมาดูนี้นิดนึงเลยไปนิดนึงนะขออภัยนะท่านบอกว่า เนี่ยในการจบพระคาถาโยมจบพระคาถาที่ว่าที่ไม่ให้จองเวรเนี่ย ให้ให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ย ในการจบพระคาถา นางยักษิณีนั้นตั้งอยู่ใน โสดาปัตติผลแล้วเทศนาได้เป็นคาถามีประโยชน์แม้แก่บริษัท ผู้ประชุมกันแล้วโอ้โยม เพียงแค่คาถานี้นะนางยักษิณีเนี่ยบรรลุเป็นพระโสดาบันเลยโยม โอ้โยมชื่นใจมากนะโยมเนาะ <laughs> ท่านบอกว่า ในบทว่าเอสะธัมโม สนันตโนความว่าธรรมนี้คือที่นับว่าความสงบเวรด้วยความไม่มีเวร เป็นของเก่าคือเป็นมรรคาแห่งพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพทั้งหลายทุกๆพระองค์ ดำเนินไปแล้วคือพระองค์ทรงสอนอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้นะ เป็นของเก่านะที่พระพุทธเจ้าพาทำมา นางยักษิณีรู้ว่ามีฝนมากฝนน้อยอันนี้อานุภาพของเทวดายักษ์นะ พระศาสดาได้ตรัสกับหญิงนั้นว่าเจ้าจงให้บุตรของเจ้าแก่นางยักษิณีเถิด หญิงนั้นก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์กลัว <laughs> กลัวมันจะกินอีกนะ พระศาสดาตรัสว่าเจ้าอย่ากลัวเลยอันตรายย่อมไม่มีแก่เจ้าเพราะอาศัยนางยักษิณีนี้ นางก็ได้ให้บุตรแก่นางยักษิณีนั้นแล้วนางยักษิณีนั้นอุ้มทารกนั้นจูบกอดแล้วคืนให้แก่มารดาอีกก็เริ่มร้องไห้ เออนางยักษิณีร้องไห้โยม ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสถามนางยักษิณีนั้นว่าอะไรนั่น นางยักษิณีกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อก่อนข้าพระองค์แม้สำเร็จการเลี้ยงชีพ ด้วยไม่เลือกทางคือไม่มีศีลห้านะ ยังไม่ได้อาหารพอเต็มท้อง บัดนี้ข้าพระองค์จะเลี้ยงชีพได้อย่างไร <laughs> คือตอนนี้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามมาได้แล้วโยมนะ เอจะมีชีวิตอยู่รอดไปได้หรือเปล่าเนี่ยนะ ขนาดละเมิดศีลแล้วก็ยังไม่ค่อยจะเต็มไม่ค่อยจะได้กินเต็มปากเต็มท้องโยมเนี่ย ถ้าไม่ฆ่าจะได้กินหรือโยมโยมดูนะอานิสงส์ของการมีศีลเนี่ย ได้รับปัจจัยสี่มากกว่าตอนที่ละเมิดศีลอีกโยม ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสปลอบนางยักษิณีนั้นว่าเจ้าอย่าวิตกเลยดังนี้แล้วตรัสกับหญิงนั้นว่า เจ้าจงนำ นางยักษิณีไปให้อยู่ในเรือนของตนเอาไปเลี้ยงเลยนะ แล้วจงปฏิบัติด้วยข้าวต้มและข้าวสวยอย่างดีโอ้เอาข้าวต้มข้าวสวย คล้ายๆเป็นญาติบ้านเดียวกันเลย หญิงนั้นนำนางยักษิณีนั้นไปแล้วให้พักอยู่ในโรงกระเดื่อง ได้ปฏิบัติ ด้วยข้าวต้มและข้าวสวยอย่างดีแล้ว ในเวลาซ้อมข้าวเปลือกสากปรากฏแก่นางยักษิณีนั้นดุจ ต่อยศีรษะเออแปลกนะโยมนะ เป็นคกกระเดื่องนะสากมันคล้ายๆกับมาชนหัวนะไปพักอยู่ที่นั่น เขาจึงเรียกนางกุลธิดาผู้สหายมาแล้วพูดว่า ฉันจักไม่อาจอยู่ในที่นี้ได้ ขอท่านจงให้ ฉันพักอยู่ในที่อื่นเถิด แม้อันหญิงสหายนั้นให้พักอยู่ในที่เหล่านี้คือในโรงสลาก เอาไป ขออภัยโยมคือในโรงสากข้างตุ่มน้ำ ริมเตาไฟริมชายคาริมกองหยากเยื่อริมประตูบ้าน นางก็กล่าวว่าในโรงสากนี้ สากปลา ย่อมปรากฏดุจต่อยศีรษะฉันอยู่ ที่ข้างตุ่มน้ำนี้ พวกเด็กย่อมราดน้ำเป็นเดนลงไป ที่ริมเตาไฟนี้ฝูงสุนัขย่อมมานอนที่ริมชายคานี้พวกเด็กย่อมทำสกปรก ที่ริมกองหยากเยื่อนี้ชนทั้งหลายย่อมเทหยากเยื่อ ที่ริมประตูบ้านนี้ พวกเด็กชาวบ้านย่อมเล่นการพนันกันด้วยคะแนน ดังนี้แล้วได้ห้ามที่ทั้งปวงนั้นเสียโอ้โยม <laughs> อยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้นะ เพราะเป็นยักษ์นี่โยม เป็นเทวดายักษ์ไม่ใช่เป็นคนเหมือนเรานะก็อาจจะอยู่ยากหน่อยโยม ครั้งนั้นหญิงสหายจึงให้นางยักษิณีนั้นพักอยู่ในที่อันสงัดภายนอกบ้านแล้ว นำโภชนะมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นอย่างดีไปเพื่อนางยักษิณีนั้นแล้วปฏิบัติในที่นั้น นางยักษิณีนั้นคิดอย่างนี้ว่าเดี๋ยวนี้หญิงสหายของเรานี้มีอุปการะแก่เรามาก เอาเถอะเราจักทำความตอบแทนคุณ สักอย่างหนึ่งอืมเห็นไหมโยมอานิสงส์ของการรักษาศีลห้านะ ไม่ต้องไปฆ่าสัตว์โยม ดังนี้แล้วได้บอกแก่หญิงสหายว่าในปีนี้จักมีฝนดีท่านจงทำข้าวกล้าในที่ดอนเถิด ในปีนี้ฝนจักแล้งท่านจงทำข้าวกล้าในที่รุ่มเถิด ข้าวกล้าอันพวกชนที่เหลือทำแล้วย่อมเสียหายด้วยน้ำมากเกินไปบ้างด้วยน้ำน้อยบ้าง ส่วนข้าวกล้าของนางกุลธิดานั้นย่อมสมบูรณ์เหลือเกินโอ้โยมรู้ เรียกว่ารู้หลักการของธรรมชาติเพราะว่าเทวดายักษ์บอกนะโยมนะ ทีนี้นางยักษิณีเริ่มตั้งสลากพัด ครั้งนั้นพวกชนที่เหลือเหล่านั้น ชาวบ้านนะพากันถามว่าแม่ ข้าวกล้าที่หล่อนทำแล้วย่อมไม่เสียหายด้วยน้ำมากเกินไป ย่อมไม่เสียหายด้วยน้ำน้อยไป หล่อนรู้ความที่ฝนดีและฝนแล้งแล้วจึงทำการงานหรือ ข้อนี้เป็นอย่างไรหนอแล นางได้บอกว่านางยักษิณี ผู้เป็นหญิงสหายของฉัน บอกความที่ฝนดีและฝนแล้งแก่ฉัน ฉันทำข้าวกล้าทั้งหลายในที่ดอนและที่ลุ่ม ตามคำของ ยักษิณีนั้นเออ เหตุนั้นข้าวกล้าของฉันจึงสมบูรณ์ดี พวกท่านไม่เห็นโภชนะมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้น ที่ฉันนำไปจากเรือนเนืองนิดหรืออ๋อที่ว่ากุลธิดาเนี่ยก็นำ ข้าวปลาอาหารไปให้นางยักษิณีกินทุกวันทุกวันโยม สิ่งของเหล่านั้นฉันนำไปให้นางยักษิณีนั้นแม้พวกท่านก็จงนำโภชนะ มีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นอย่างดีไปให้นางยักษิณีบ้างสิ นางยักษิณีก็จักแลดูการงานของพวกท่านบ้าง ครั้งนั้น พวกชนชาวเมืองทั้งสิ้นพากันทำสักการะแก่นางยักษิณี นั้นแล้ว จำเดิมแต่นั้นมานางยักษิณีนะแม้นั้น แลดูการงานทั้งหลาย ของชนทั้งปวงอยู่ ได้เป็นผู้ถึงลาภอันเลิศและมีบริวารมากแล้วโหโยมใช่ไหม บอกอ่าเรื่องฝน จะดีฝนจะแล้งฝนจะมากฝนจะน้อยนี่แก่ชาวบ้านนะ ชาวบ้านก็เรียกว่าทำไร่ทำนาอย่างได้ผลโยม ก็นำลาภสักการะเครื่องเซ่นสรวงบูชามาให้แก่นางยักษิณีเป็นจำนวนมากเลย ในกาลต่อมา นางยักษิณีนั้นเริ่มตั้งสลากพัดแปดที่แล้วโอ้โยม สลากพัดนั้นชนทั้งหลายยังถวายอยู่ จนการทุกวันนี้แหละโอ้สลากพัดแสดงว่า เป็นการ ถวายครั้งแรก ของนางยักษิณีนะ นางยักษิณีปรารภสลากพัดครั้งแรกโยมไม่ใช่คนอื่นนะโยมนะเพราะว่า นางยักษิณีเขาจะมีข้าวปลาอาหารที่ชาวบ้านนำมามาให้เนี่ยเยอะมาก ก็เหลือเฟือโยมพอเหลือเฟือก็ตั้งสลากพัด คือถวายแก่พระภิกษุสงฆ์โยม ให้ภิกษุสงฆ์ไปรับ สลากพัดเนี่ยแปดที่นะ ชนทั้งหลายก็เห็นตัวอย่างนะว่านางยักษิณีเนี่ยได้ถวายสลากพัด แก่พระภิกษุสงฆ์ ชาวบ้าน ชนทั้งหลายก็ มีประเพณีในการถวายสลากพัดมา จนกระทั่งถึงทุกวันนี้โยม เรื่องความเกิดขึ้นของนางยักษิณีก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะ เรื่องนี้ที่อาตมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังเนี่ยก็ต้องการให้ญาติโยมได้เห็นตัวอย่างของการ ก่อกรรมทำเข็นสร้างเวรสร้างกรรมโยม นะ การสร้างกรรม โดยการละเมิดศีลห้าในข้อใดข้อหนึ่งชื่อว่าเป็นการผูกเวร เป็นการสร้างเวรสร้างภัยที่จะตอบสนองตัวเองถ้าข้อหนึ่งก็เป็นเวรที่จะ ให้ได้รับความวิบัติในด้านของร่างกายแล้วก็ชีวิต เวรอาจจะมาจองร้างจองผลาญเราในลักษณะของโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าอายุสั้น ส่วนผิดศีลข้อสองเวรอาจจะมา จองล้างจองผลาญเราในลักษณะ ทรัพย์สมบัติเสียหายไปหรือว่าทำมาค้าขายไม่ขึ้นโยม ข้อสามเวรข้อสามที่เราไปทำไว้ก็จะมีศัตรูเยอะมีคนเกลียดมากมาย เวรที่จะตอบสนองเรานะ ส่วนมุสาวาทเวรก็จะถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง เนี่ยโยม แล้วว่าข้อที่ห้านะเวรที่เราไปดื่มสุราเมรัย เวรที่จะมาตอบสนองเราก็คือว่าเป็นคนวิกลจริตนะวิกลจริตปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อสติปัญญาอ่อนเป็นคน ไอ คิว ต่ำโยม เนี่ย ถ้าหากว่าเราละเวรเหล่านี้แล้วนะเวรก็จะ ไม่ต้องถูก ไม่ไม่ตกถูกต้องตัวเรานะ เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่มีเวร ทีนี้เรื่องของเวรเกี่ยวกับเรื่องความโกรธเรื่องความอาฆาตพยาบาทนี้ โยมฟังแล้วก็น้อมไปพิจารณาแล้วก็ปฏิบัติได้นะเราโกรธเขาเราได้บุญหรือเราได้บาป เราโกรธเขาเราเกลียดเขาเนี่ยเรามีความสุขหรือมีความทุกข์ เราโกรธเขาเกลียดเขาเราตายแล้วไปเกิดในนรกหรือเกิดในสวรรค์ อันนี้โยมคิดให้ดีนะโยมนะเราจะต้องรักษาตัวเราเองโยม รักษาตัวเราเองเหมือนกับเรื่องที่ พระเจ้าปเสนทิโกศลว่าบุคคลที่รักตัวเองนั้นคือบุคคลที่ไม่ทำชั่วด้วยกายด้วยวาจาใจชื่อว่ารักตัวเอง บุคคลที่รักตัวเองคือคนที่ทำดีเป็นคนมีศีลมีธรรมะ เรียกว่ารักตัวเอง ป้องกันตัวเองได้โยม เอาละวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร